โอ้โหก่อนเนาะ ขึ้นอยู่ไกลเอาวะ หืมหืมหืมไล่ไล่ โอ้ไล่ซื้อหมูกัดเว้ย อย่างวะ ปล่อยจมแล้ว กัด กัดนะครับ น่าจะอยู่นะ โอ้ขายอีกละ ขายอีกละ โอ้มอ่ะ กัดเสื้อ ปล่อยจมมากัดเลยว่ะ น่ะอู้กระชากเลยว่ะ เอาวิ่งวิ่งอยู่ได้ เอา เรียนอยู่ได้ น่ากระโดดอ่ะ กระโดดไปพุ่นเลยทุยเงี้ยทิ้งอ่ะ นี่เนี่ยมากัดอยู่นี่เอ้า โอ้โห ระแวงอ่ะ มันโปอมอ่ะ อืม ง่ายมาหนีแล้ววะฟองบึ้มบึ้มเลยวะ วะฟองบึ้มเลย อือหืออือหือกัดปะ บกกัดอ่ะ ตีเงียปักสเปียง จีบใส่พร้อมจีบใส่พร้อมใจปะ นั่นน่ะกัดละ อยู่ อยู่ไม่นิ่งต้องอยู่ละ ทรงโดนบ่ได้ ทรงโดนบ่ได้ เอา มาพี่กันมาพี่กัน เออเออทั้งน้ำ โอ้ย เอาปลากันแล้ว ปลาคอใส่สวยนะครับ ใส่สวยเลย เงี้ยหลอกอ่ะ กัดเงี้ยเนี่ย มันข้างระแวงป่า ตีเงี้ยอย่างมึง โอ้ยขึ้นนะ ขึ้นเป็นฝูงเลย กัดอีก อมมาเนาะ โอ้ยทุยทิม กัดอีกละ ไปแล้วครับ ลืมปิดเบรกโอ้ยลืมปิดเบรก เอ้า โอ้ดูว่ามันหลุด หลุดเมื่อกี้เนี่ย ว้า เบรกก่อนน่ะ กัดสองสามเทียเลยเมื่อกี้ เนี่ยเนี่ยไอ้มากัดอีกแล้วนะ เอาแท้วะ โอ้บักเล็บแมวอะ เป็นฝูงเลยเป็นฝูง เป็นฝูงเลย นั่นน่ะกัดละ ไปละ อยู่ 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 มานี้ มานี้ เป็นไง นี่ นี่ อันตรายไหม อ๋อ นี่นะครับ มันจะเป็นพิมพ์นะ จะซื้อยังไงบุโอเคนี่ อืมอืมอืมไปละ ไปละ อยู่บ่เนี่ย น่า บ่อยู่อ่ะ เอาอยู่อยู่ด้วยเนี่ย น่าตัวป่า โอ้เอา นึกว่าบ่อยู่ นี่ นี่เนี่ย โอเค